ลิงก์สินค้าที่ทดสอบทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ UGREEN ไฟเข้า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ไฟออก ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ผลิตจากประเทศจีน การรับประกัน น้ำหนัก ยี่สิบห้า กรัม พอร์ต ยู เอส บี เอ ยู เอส ปลั๊ก ไฟเข้า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ไฟออก ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ทำได้ที่ ห้า โวลต์ เท่านั้น ค่าไฟขณะที่ยังไม่มีโหลดได้เพียง สี่จุดเก้าเก้า โวลต์ พอต่อโหลดเข้าไปที่ หนึ่ง แอมป์ ไฟขึ้นมาที่ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ shutdown หนึ่ง แอมป์ ทำงานได้สูงสุดที่ หนึ่ง แอมป์ เท่านั้น ค่าไฟไม่เรียบที่ หนึ่ง แอมป์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิโวลต์ ผมจะลดกระแสลงมาให้เหลือ ศูนย์ มิลลิแอมป์ ที่ ศูนย์ มิลลิแอมป์ ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ มิลลิโวลต์ แสดงว่าหัวชาร์จนี้ค่าไฟเรียบอยู่ในเกณฑ์ดีครับ แต่ไม่ถึงกับดีมาก ลองชาร์จ Samsung เอ็ม สิบสี่ ที่ สิบ ได้ ห้า โวลต์ สี่จุดเก้า วัตต์ ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จได้ แต่ชาร์จช้ามาก ผมจะทดสอบที่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ห้า วัตต์ ทดสอบที่ สาม ชั่วโมง ทนได้หรือไม่ พร้อมกับจับเวลาไปด้วย อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ผ่านไป สาม ชั่วโมง ยังได้ ห้า วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิหัวชาร์จอยู่ที่ หกสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิหม้อแปลงอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิความร้อนด้านบน อุณหภูมิ switching chip เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิช็อตกี้ไดโอด แปดสิบหก องศาเซลเซียส จะลองวัดว่าไฟบ้านรั่วออกมายังฝั่งผู้ใช้งานพร้อมดูดคนหรือยัง การวัดจะต้องวัดขณะที่หัวชาร์จยังสามารถใช้งานได้ และการวัดจะต้องวัดเป็นไฟ ดี ซี หรือไฟกระแสตรงเท่านั้น ถ้าวัดได้มากกว่า สิบ โวลต์ก็เริ่มอันตรายแล้ว แต่ถ้าวัด หนึ่งร้อย โวลต์ก็แสดงว่าไฟบ้านได้ทะลุข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งาน วัดไม่ขึ้น วัดไม่ขึ้น แบบนี้ก็ยังแสดงว่าไฟบ้านยังไม่ได้รั่วออกมาครับ ถอดดูวงจรข้างใน มีการใส่ท่อไว้ตรงนี้ด้วย น่าจะเป็นซิลิโคนตรงนี้อีกสองจุด หม้อแปลงตัวนี้เป็นแบบปลอดภัย ตรงนี้สังเกตจะมีพลาสติกขวางอยู่ระหว่างฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน เนื่องจากฝั่งไฟบ้านอยู่ใกล้กับฝั่งผู้ใช้งาน ก็เลยต้องเอาพลาสติกมาขวางไว้เพื่อกันไฟบ้านข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งาน ผมก็จะดึงมันออก มันติดซิลิโคน ดังนั้นผมก็จะต้องเอาซิลิโคนออกก่อน ฝั่งนี้เป็นฝั่งไฟบ้าน ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ใช้งาน ไฟบ้านเข้าที่สองขั้วนี้ R fill จำกัดกระแส C กองไฟเรียบ primary สองตัวต่อขนานกัน โดยมี L เป็นตัวคั่นระหว่างซีกบวก แล้วก็มี L ด้านใต้บอร์ด คั่นระหว่างขั้วลบของ C กองไฟเรียบ primary หม้อแปลงตัวนี้เป็นแบบมีความปลอดภัย แต่สังเกตบอร์ดนี้จะไม่มี ซี วาย วัน ทั้งด้านบน และด้านล่างของบอร์ด ที่เชื่อมระหว่างฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน น่าจะทำให้ไม่มีความทนทาน และอาจจะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้
อาจทำให้วงจรระเบิด
ตัวนี้คือ Switching Chip ทำหน้าที่สร้างความถี่ และมีระบบป้องกัน R start ค่า สอง เมกะโอห์ม มี สอง ตัวต่ออนุกรมกัน จากนั้นผ่าน R ค่า หนึ่ง โอห์ม เข้ามาที่ขา หนึ่ง วี ซี ซี เพื่อกระตุ้นการทำงานครั้งแรก จากนั้นขด Auxiliary ของหม้อแปลงก็จะสร้างความถี่ ไดโอดก็จะแปลงความถี่เป็นแรงดันไฟตรง จากนั้นผ่าน R ค่า หนึ่ง โอห์ม ทำการเก็บประจุไว้ที่ C กองไฟเรียบ Auxiliary แล้วส่งให้ขา หนึ่ง วี ซี ซี เพื่อให้ Switching Chip ทำงานได้ต่อไป R Voltage Sensing สอง ตัวนี้เป็น R Divider ทำหน้าที่แบ่งแรงดันไปบอกที่ขา สอง Feedback C ตัวนี้ต่ออยู่ที่ขด Auxiliary R Current Sensing ทำหน้าที่ Shutdown ต่ออยู่ที่ขา สี่ วงจร Snubber ก็จะมีอยู่ สี่ ตัว หนึ่ง C สอง R สาม R สี่ ไดโอด ทำหน้าที่ยุบไฟยอดแหลม ไดโอด สี่ ตัวต่อกันเป็นไดโอด bridge rectifier ทำหน้าที่แปลงไฟสลับให้เป็นไฟตรง ในบอร์ดนี้ไฟจะรั่วออกมาดูดคนได้ทั้งหมด สอง ทาง หนึ่ง ช่องว่างระหว่างฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน สอง หม้อแปลง ต่อไปฝั่ง secondary หรือฝั่งผู้ใช้งาน ก็จะมี C กองไฟเรียบ secondary ต่อขนานกัน สอง ตัว พอร์ต ยู เอส บี A Schottky ไดโอดแปลงความถี่เป็นแรงดัน R และ C สอง ตัวนี้ต่ออนุกรมกัน คร่อมอยู่กับ Schottky ไดโอด R load และ R discharge ให้กับ C กองไฟเรียบ secondary ทั้ง สอง ตัว พอร์ต ยู เอส บี A ขา หนึ่ง วี ซี ซี ขา สอง Data ลบ ขา สาม Data บวก ขา สี่ ground ไฟที่จะนำไปชาร์จโทรศัพท์ก็จะอยู่ที่ขา หนึ่ง V-bus ชาร์จได้ที่ ห้า โวลต์เท่านั้น ต่อไปจะถอดหม้อแปลงออกมาดู ขดไฟบ้านก็จะมีอยู่สองขดก็คือขด auxiliary แล้วก็ขด primary ส่วนฝั่งผู้ใช้งานก็จะมีอยู่หนึ่งขดก็คือขด secondary สังเกตจะมีฉนวนสายไฟหุ้มอยู่ แบบนี้เป็นแบบปลอดภัย มีคนแกะแล้วใครมาแกะ หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สังเกตที่ขด auxiliary จะมีสายเส้นลวดโผล่ออกมาหน่อยนึง โครงนี้ดูเหมือนจะไม่มีช่องว่าง ถอดแรงไปหน่อยขด primary หัก หนึ่งรอบ สองรอบ อ่ะ ติดตรงนี้ พันสามรอบ นี่ก็คือขดผู้ใช้งาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดรอบ หนึ่ง สอง ติดอะไรวะ จากนั้นเขาก็มาแปะไว้ตรงนี้ ก็น่าจะเป็นสามรอบ แกะออกมา มีขดลวดถูกหุ้มอยู่ตรงนี้ด้วย เพื่อให้เกิดความเสถียรภาพ สามรอบ ต่อออกมาจากขด auxiliary หรือขดไฟบ้าน แล้วก็มาจับไว้ที่ด้านบนตรงนี้ แล้วมีผ้าเทปพันซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ทำเหมือนเป็นเสาอากาศ ติด ติดขดลวด ต้องตัดขด auxiliary ออกก่อน ติดอีกแล้ว ค่อนข้างสลับซับซ้อน ก็น่าจะเป็นหนึ่งรอบครึ่ง สายเส้นหนึ่งแตะกับขาขดลวด สายเส้นหนึ่งลอยไว้ แล้วก็มีการพันอยู่ตรงนี้ ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆขดลวดคอยอากาศ หนึ่ง สอง สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง หนึ่งรอบ สองรอบ เส้นลวดที่ขาดตรงนี้ และเส้นลวดที่ขาดตรงนี้ ก็คือขด primary ที่หักไป การพันเป็นพันแบบหุ้มอีกแล้ว แกะยาก ต่อไปขด primary หนึ่ง สอง หนึ่งร้อยสิบหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามรอบ ขด primary หนึ่งร้อยสิบสามรอบ ขด primary ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิล ขด auxiliary และขดคอยอากาศ เส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิล ขดผู้ใช้งานหรือขด secondary ศูนย์จุดห้าสอง มิล รวมเปลือกด้วย ศูนย์จุดห้าเก้า มิล
Fusible Resistor ค่า สิบ โอห์ม ไดโอด สี่ ตัวต่อแบบ bridge Primary Smoothing Capacitor ค่า สี่จุดเจ็ด ไมโครฟาราด สี่ร้อย โวลต์ สอง ตัวต่อขนานกัน โดยมี L คั่นระหว่างขั้วบวก และ L อีกตัวคั่นระหว่างขั้วลบ L ค่า หนึ่ง มิลลิเฮนรี่ คั่นระหว่างขั้วบวก L ค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเฮนรี่ คั่นระหว่างขั้วลบ Switching Chip Startup Resistor ค่า สอง เมกะโอห์ม สอง ตัวต่ออนุกรมกัน แล้วก็มี อาร์ หนึ่ง โอห์ม จำกัดกระแส เข้าที่ขา หนึ่ง วี ซี ซี วงจร Snubber ก็จะมี สี่ ตัว Snubber Capacitor ค่า ห้าร้อยยี่สิบ ปิโกฟารัด Snubber Resistor ค่า สองร้อยเจ็ดสิบ เคโอห์ม Snubber Resistor ค่า สามร้อยสามสิบ โอห์ม Snubber Diode เบอร์ เอ เจ็ด R Current Sensing หรือ R Shutdown ค่า หนึ่งจุดห้าแปด โอห์ม Voltage Sensing Resistor สอง ตัวต่ออนุกรมกัน ทำหน้าที่แบ่งแรงดัน Auxiliary Smoothing Capacitor ค่า ห้าจุดสาม ไมโครฟารัด Secondary Smoothing Capacitor มี สอง ตัวต่อขนานกัน ค่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัด หกจุดสาม โวลต์ เป็น เก้าร้อยสี่สิบ ไมโครฟารัด หกจุดสาม โวลต์ Schottky Diode Sensing Resistor สอง ตัวต่ออนุกรมกัน ตัวบนค่า สิบหนึ่งจุดห้า เค ตัวล่าง ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เค พอร์ต ยู เอส บี เอ มี สี่ ขา V-bus Data ลบ Data บวก ground Data ลบกับ Data บวกช็อตติดกัน หัวชาร์จนี้ไม่ได้ใช้งานแบบการสื่อสาร สังเกตบอร์ดด้านหน้าก็ไม่มี ซี วาย วัน บอร์ดด้านหลังก็ไม่มี ซี วาย วัน ซี วาย วัน จะต่ออยู่ระหว่างฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน ทำหน้าที่ยับยั้งสัญญาณรบกวน สาเหตุที่ไม่มีก็น่าจะเป็นดังนี้ หนึ่ง บอร์ดนี้ใช้วัตต์ต่ำเพียง ห้า วัตต์เท่านั้น สอง เพิ่ม snubber capacitor ที่ขด auxiliary ค่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปิโกฟารัด เพื่อลดยอดแหลม สาม เพิ่ม snubber อีก สอง ตัวที่ขด secondary หรือฝั่งผู้ใช้งาน โดยต่อคล่อม Schottky diode โดยใช้ snubber resistor ค่า ยี่สิบสอง โอห์ม และ snubber capacitor ค่า หนึ่ง นาโนฟารัด สี่ ที่ขด auxiliary จะมีการพันคอยเสาอากาศขึ้นมาที่ สิบสอง รอบ เพื่อยับยั้งความถี่สูง และขด auxiliary บวกคอยเสาอากาศยังอยู่ระหว่างกลางของขด primary ด้านในสุด และขด secondary ด้านนอกสุด เพื่อเป็นเกราะป้องกันความถี่สูงรั่วออกมา น่าจะเป็นอย่างนั้น อาร์ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นโหลดและ discharge ให้กับ secondary smoothing capacitor ค่า สามจุดเก้า เค
สรุปข้อดีของหัวชาร์จรุ่นนี้คือ หนึ่ง น่าจะทำการชาร์จได้ตามที่ระบุ สอง น่าจะมีความทนทานระดับหนึ่ง สาม ค่าไฟเรียบอยู่ในเกณฑ์ดี สี่ หม้อแปลงใช้แบบความปลอดภัยสูงเพราะมีฉนวนเพิ่ม สรุปข้อเสียของหัวชาร์จรุ่นนี้คือ หนึ่ง ไม่มี ซี วาย วัน อาจทำให้วงจรระเบิด สุดท้ายนี้ หัวชาร์จรุ่นนี้ผมแนะนำครับ เพราะมีความเสี่ยงอันตรายต่ำ
คำเตือนการเล่นโทรศัพท์ขณะนอน อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นควรทำเบรกเกอร์กันดูด เมื่อเกิดไฟรั่ว เบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดไฟสองเส้น ทำให้ปลอดภัยครับ ส่วนวิธีการทำผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอครับ